เหมือนวันก่อนน่ะ
ค่ะ
มันก็มีคนแบบให้กำลังใจทหารเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งพูดว่าไอ้ที่เคยถามกันเนี่ย ดูไว้สิเวลาเดือดร้อนเนี่ยใครช่วย
มีทหารไปทำไม
ทหารช่วยพระเจ้าอยู่หัวช่วย
อ่า อ่า
ต่อไปก็หัดรักที่มันถูกคนใครก็มาล้างสมองอะไรก็ฟังแล้วโต้แย้งด้วยเหตุด้วยผล
อืม
ไอ้ผมก็เอาอันนี้มาแปะใน
ในเฟซ
Facebook ผมแล้วก็มันมีอีตัวดีตัวหนึ่ง
จ้ะ
ชื่อน้องไอซ์
อ่า
แต่มันล็อกโปรไฟล์ไว้นะแล้ว
ไม่แน่จริงเลยไอซ์นายไม่แน่จริงเลย
ไอซ์ก็บอกว่า ก็ทหารพวกนี้ก็แดกภาษีประชาชน
มึงจ่ายภาษีป่ะไอซ์
ฉันก็เลยเอาอย่างนี้เลย ฉันจะให้การศึกษาแก่ไอซ์
ขออนุญาต educate
ขออนุญาต educate นะคะ 1. เราทุกคนล้วนแดกภาษีประชาชน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
อ่า
โรงเรียนที่มึงไปเรียน
อ่า
โรงพยาบาลที่แม่มึงไปเบ่งมึงคลอด ใช้ภาษีประชาชนมึงไม่ได้จ่าย 100% เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก
อ่า
เราทุกคนล้วนจ่ายภาษีภาษีมีสองแบบภาษีทางตรงคือภาษีรายได้ภาษีนิติบุคคลภาษีอะไรเงี้ย กับภาษีทางอ้อมคือภาษีบริโภค
ค่ะ
ไอ้ประเภทจ่ายแวต 7% แล้วบุญคุณท่วมประเทศเนี่ยมึงอายนิดหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยบอกไอ เรื่องภาษีเนี่ยมึงช่วยเดินออกจากกะลาและมาทำความเข้าใจใหม่นะ ว่าทหารที่เขาได้เงินเดือนจากภาษีเนี่ย มึงเองก็ได้ประโยชน์จากภาษี
อืม
ถนนหนทางสะพานลอยไฟฟ้าประปารถประจำทางรถไฟฟ้าล้วนใช้ภาษีประชาชน
อืม
ดังนั้นไม่มีมนุษย์คนใดในแผ่นดินนี้ที่ไม่ได้แดกภาษี
ค่ะ
แต่แดกแล้วเนี่ยได้คืนกลับให้แก่ประเทศชาติมากน้อยเพียงใดต่างหาก
อืม
ทหารที่มึงบอกเขาว่าเขาแดกภาษีเนี่ยเงินเดือนเขาเบี้ยเลี้ยงเขาถูกหักภาษีทันทีณที่จ่าย
อืม
มึงไง ได้หักไหม ได้จ่ายภาษีไหม และจ่ายมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ดังนั้น อย่ามาอ้างเรื่องภาษีกูแล้วไปเที่ยวกดหัวคนอื่นด้อยค่าคนอื่นเขาอยู่เลย มาวัดกันที่ว่าทุกคนที่ล้วนมีส่วนในการแดกภาษีของประเทศเนี่ย ตอบแทนแผ่นดินนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ก็เลยถามไอซ์ว่าไอซ์คิดว่าไอซ์เนี่ยอยู่บนแผ่นดินผืนนี้โดยที่แผ่นดินมันรู้สึกว่าหนักหรือเบา
ค่ะ
แค่นั้นพอ ภาษีเนี่ยไม่มีใครดีไปกว่าใคร ทุกคนต้องจ่ายภาษี และทุกคนเอาประโยชน์จากภาษีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก อย่าเที่ยวไปด่าคนนั้นคนนี้ว่าแดกภาษี
อืม
หลายคนแดกภาษีแต่ก็ไม่ได้ไปช่วยใช่ไหม
อืม
แม้ไม่ได้ไปช่วยเขาก็ทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินอยู่ใช่ไหม แล้วสิ่งที่ไอซ์ทำเนี่ยไอซ์ได้ทำประโยชน์อะไรให้แผ่นดินบ้างไหม
อืม
ดิฉันก็เปิดคอร์สสอนเลยค่ะ จบกันนะคะ
คือจำนวนคนที่ยื่นภาษีนะไอซ์นะก็คือถ้าเกิดคุณมีรายได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะหักหน้าที่จ่ายคุณก็จะต้องเอาใบที่เขาเรียกภงด90นะไปยื่นแต่ไปยื่นแล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเสียภาษีเพิ่มนะคะไปยื่นปุ๊บโอเคคุณเป็นหนึ่งใน10 ล้านเพราะคุณมีรายได้
ไปยื่นปุ๊บยังลดหย่อนเลี้ยงดูบิดา-มารดามีลูกมีเมียผ่อนบ้านมีประกัน
ถูก มีบ้านไหม ประกัน ชีวิต
มีบริจาคการกุศลก็เอาใบอนุโมทนาบัตรมาลดหย่อนได้อีกสารพัด
กองทุนเอ อ ถูกต้องเอาล่ะถ้าคุณเป็นหนึ่งใน10 ล้านโอเคถือว่าคุณเนี่ยได้ยื่นภาษีเพราะเขาหักคุณไปแล้ว แต่มีแค่4 ล้านคนเท่านั้นจากเกือบ70 ล้านคนนะคะที่ต้องจ่ายภาษีและคนพวกนี้ เขาทวงบุญคุณได้นะเพราะเขาจ่าย4 ล้านแล้วเลี้ยงคนทั้งประเทศใช้คำนี้
แต่เขาไม่เคยทวงไงมึงจ่ายภาษีเท่าขนแมว
เออ เขาไม่เคยออกมาบอกว่าเอาภาษีเอาไปทำไม่เคยแล้วเขาถามว่าได้รับการช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษจากภาครัฐไหมแทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าอะไรทำดีแล้วทำต่อไปทำหน้าที่แล้วทำต่อไป
มันคือหน้าที่เราทุกคนน่ะ
ถูกแล้วไม่เห็นเขาต้องมาทวงบุญทวงคุณเลย
แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์ก็จ่ายภาษี
ถูก
จ่ายเยอะด้วย
หยุดพูดคำว่าแบบ
ภาษีกูภาษีกูเนี่ย
เอาเดี๋ยวเราก็พูดแหละพี่
งี่เง่า
<laughs> เดี๋ยวเราก็พูดแต่ว่าอันเนี้ย
เราพูดได้ในกรณีว่าใช้ภาษีแล้วทำงานให้มันคุ้ม
ให้มันเออ
เหมือนที่เราด่าอีสอสอเนี่ย
ใช่
อีที่บินไปดูงานเบียร์ครับที่สิงคโปร์เนี่ยครับเบียร์เนี่ย
ค่ะ
นั่นน่ะคือภาษีกู มึงไปดูแล้วมึงกลับมาทำอะไรนอกจากเมาไม้กันเองไอ้ห่า
อืม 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 แล้วก็แอบไม่ให้ช่างภาพถ่ายรูปเออ
อันเนี้ยเราด่าได้ว่าภาษีกูถูก่เอาไปใช้ไม่คุ้มค่าแต่ไม่ได้แปลว่าเราลำเลิกบุญคุณส่งเดชไง
ใช ใช่
ไม่ใช่ว่าทหารเขาไปช่วยน้ำท่วมพอมีคนชื่นชมไปบอกว่าอีทหารพวกนั้นก็แดกภาษีใช่มึงก็แดกกูก็แดกทุกคนแดกภาษีหมดแหละในรูปไหนเท่านั้นเอง
เออ ใช
แต่คุณได้ตอบแทนและคืนกลับให้แก่แผ่นดินมากน้อยแค่ไหนล่ะ
่ อืมอืม
มันอยู่ในความสำนึกสำเนียกแล้วก็การทำจริงๆนะ
อืม ใช่ใช่ ค่ะอ่ะ
อย่างไรก็ตามฉันชื่นชมทหารมาก
ใช่
น้ำท่วมรอบนี้และทุกๆรอบแหละ และเดี๋ยวพอน้ำลดนะก็ต้องไปล้างบ้านต้องไปซ่อมบ้านก็ทหารเป็นหลักนั่นแหละ
โห ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีพวกผู้บังคับบัญชามึงอย่าแดกเงินเบี้ยเลี้ยงทหารกันส่งเดชกูขอให้มึงเป็นเปรตอีก500ชาติ นะ
ค่ะ
รวมไปถึงค่าอาหารเขาเนี่ยให้เขากินให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย
ใช่ใช่
อดอยากมาจากไหนพวกมึงอ่ะพ่อแม่ปล่อยอดอยากมาตั้งแต่เด็กเหรอถึงต้องมากินหัวคิวค่าอาหารของทหารเกณฑ์เขาอ่ะ
ค่ะ
บัดซบสิ้นดีไอ้อย่างเงี้ยมาช่วยกูด่าได้ไอ้
ไอ้นะไอ้ดูแล้วก็มาช่วยนะ
นะ
ไอ้ช่วยเราซื้อของได้นะเกลือค่ะ